สวัสดีครับทุกคน คือผมอยากจะใช้ช่องทางนี้สำหรับเรื่องอะไรที่มันซีเรียสหน่อยนะครับ คือว่าผมอยากจะขอโทษแฟนต่อหน้าสาธารณชน แฟนที่แสนสวยของผม เพราะว่าเมื่อคืนผมขึ้นเสียงแล้วก็ตะคอกใส่เธอ ในความฝันของเธอ ดังนั้นผมจึงอยากขอโทษเธอในเรื่องนั้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งวันก่อนผมโทรสั่งอาหาร แล้วผมก็ถามแฟนของผมว่าจะเอาอาหารด้วยไหม เธอบอกว่าไม่ ผมก็เลยไม่ได้สั่งเผื่อเธอ แต่จริงๆแล้ว ผมก็ควรจะต้องรู้ว่าเธอก็คงหิวเหมือนกัน ผมควรจะสั่งในสิ่งที่เธออยากกินมาให้ด้วย ผมควรจะรู้เรื่องนั้น แต่ผมก็ไม่ได้ทำ และสุดท้ายผมก็อยากจะขอโทษเธอ คือวันก่อนเธอเดินลงบันไดมาครับ แล้วผมก็นั่งอ่านหนังสืออยู่บนโซฟาในช่วงเวลา 5 โมงเย็นในบ้านของตัวเอง ซึ่งสิ่งนั้นก็ทำให้แฟนผมตกใจกลัว หัวใจเธอเต้นแรงมากเลยครับ <laughs> คือผมน่าจะรู้ก่อนหน้านี้ว่าผมไม่ควรนั่งอ่านหนังสืออยู่บนโซฟาในช่วงเวลา 5 โมงเย็นในบ้านตัวเอง ผมไม่ควรทำอย่างนั้น ผมอาจจะทำให้เธอช็อกได้ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ขอให้ผู้ชายที่มีคู่มีความสุขมากๆนะครับ
有幸与。